น้องมักลิ้นจี่ต้นเดียว โอ้ยกล่องมันยังคือบ่ซูมบ่สัตว์ ลิ้นจี่เพิ่นปลูกต้นเดียวได้จ้ะนี่ อ๋ออยู่เทิงมันพวงมันไง พี่น้องเอ๋ย ความสุข ปีนี้อากาศมันร้อนเพิ่นละสุกไว้เนาะจ้ะนี่ ปกติสุกที่หลังหมักทุเรียนได้จ้ะนี่ลิ้นจี่คิดว่านะตามที่ซ่อมเมืองแต่ละปี อ๋อพี่น้อง ลิ้นจี่เมืองอุบลเด้อจ้ะนี่เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านเพิ่นต้นเดียวคนไกลไปไกลมาย่านเบิดอยู่นี่ โอ้ย ผู้ขาก็ซูมอยู่ตลอดเนาะกล้องก็ได้ ลิ้นจี่เด้อจ้ะนี่ ต้นติเตีย เป็นพวง อ๋อยำยางจับในเด้อพ่อใหญ่จันเอ่ย ไปมาทายบักลิ้นจี่นี่ อ๋อพวงนี่ หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย เป็นฮอดเงาพี่น้องเมือง เป็นฮอดอยู่เงาพี่ เงามัน นี่หน่วยมักลิ้นจี่ นี่ มันตองเองเจ๊งแต่แสบบ่ลูก มันสุกพอกินเลยล่ะพ่อใหญ่จันมันสิเบิดของเจ้าแล้วนี่ เนี่ยพี่น้อง อ๋อ ลิ้นจี่ อยู่อุบลนะจ๊ะไม่ได้อยู่เชียงใหม่เชียงรายเด้อจ้ะนี่ ลิ้นจี่จังหวัดอุบล นี่จ้ะพี่น้อง ความสุข อ๋อ ต้องเองเต็ง มาปลูกกินได้กินเจ้าของซื้อมาปลูกขนาบ่เป็นหยัง เป็นแต่หยอด แตกเลยได้เนี่ยอาจารย์บักลิ้นจี่เจ้า แม่พี่น้องย่อยยำยางนี่โตะมานั่งเพิ่น นี่ย่อยลงมาให้นั่งกินเลยจ้ะพวงนี่ <laughs> พอดีพอดี <laughs> พอดีมาก เมืองพี่น้อง ดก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  ดกโพดดกเหลือ ลิ้นจี่เพิ่นโอ้ยแตกหมดแล้วนี่ แตกได้นี่อ้ายเอ้ย หมดเสียดายติ มึงเนี่ยพี่น้อง ต้นเอ็นเตียนอยู่ ลิ้นจี่ แม่พี่น้องติดถนนเลยจ้ะหัวเพิ่นกับบ่มีเป็นแต่เขามาลักพะโล ยามกลางคืน นี่จ้ะ เป็นดกดกดกมาก ดกอีหลีพี่น้อง ดกโพดดกโพ สะอ่อนเด้ หน่วยใหญ่อยู่เด้จัน เกือบ4 นิ้ว พ่วงเพิ่น อ่อนคักสะอ่อนแน่ นี่เจ นี่ก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นเอ็นเตียนอยู่ โอ้ยหน่อยเลย พี่น้องเอ๋ย ขายแตะหน่วยเพิ่นอ่อนซ้อนหลายพี่น้องจ้า อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน คลิปนี้ก็บ่มีหยัง มา เมืองบักลิ้นจี่เมืองซื้อได้ค่ะบ่ได้เก็บได้จากของเพิ่น <laughs> ของเพิ่น โอ้ยพี่น้อง แดงองตรงเองเต็งเลยพี่ จ้า ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพามาเมืองบักลิ้นจี่เมืองอุบล มักชอบในวิถีชีวิต ชนบทกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้า ลาไปก่อนจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า